ครับทุกคนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นโจรกันดีกว่า ภารกิจในคลิปนี้ของผมก็คือ การแหกคุกออกไปให้ได้ เราจะแหกออกไปได้ไหมมาดูกัน เหมือนตอนนี้ตำรวจจะคลั่งกันเต็มไปหมดเลย ผมต้องหาทางแหกคุกออกไปจากที่นี่ ขั้นตอนแรกผมต้องแอบเข้าไปเอาปืนให้ได้ โอ๊ย นี่ตอนนี้พวกเราก็ได้บุกเข้ามา โอ๊ย ตายเฉย จะต้องกลับเข้าไปใหม่ เพราะว่าการจะหนีออกจากคุกต้องมีปืนเป็นหลักเลย ไม่งั้นหนีออกจากคุกไม่ได้แน่ เดี๋ยวต้องไปเอาค้อนแทนแล้วกัน ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมันมีค้อนวางอยู่ใต้นี้ไม่ใช่เหรอ เหมือนจะหายไปแล้ว ใครก็ได้เปิดประตูให้ที จะเข้าไป ไป let's go จะได้ปืนไหมมาดูกัน ได้แล้ว ได้แล้ววิ่งหนีฉันจะออกไปไงเนี่ย ฉันต้องการออกไปจากที่นี่ มาเจงไม่อยากตายโอ้ย โอ้ย การแหกคุกมันนี่มันยากจังเลย ต้องเอาปืนให้ได้เลย นายมีบัตรอันนั้นไหม บัตรที่มันสามารถเข้าไปได้ ใครก็ได้เปิดที่ ไม่มีใครมีบัตรอันนั้นเลยเหรอ โอ้ย มีคนต่อยกัน ต้องหาวิธีแหกคุกให้ได้แล้วตอนนี้ มีคนไล่ยิงผมแล้วเนี่ย ไม่น่าใช่ วันนี้ไงเจอค้อน ฮ่าได้ค้อน มีคนเปิดตรงนี้ได้ไหมนี่ ฉันอยากเข้าไป ไปตีตำรวจในนั้นกัน ฉันแค้นตำรวจ โอ๊ย เข้าทันไหม เข้าไม่ทัน ต้องการค่ะ ผมตายผมไม่ได้อัดไว้ ตายระหว่างคัดพอดีเลย อาวุธหายเลย โอ้ย ต้องไปเอาค้อนตรงนี้ จะแหกคุกได้กี่โมงวะเนี่ย ใครก็ได้เปิดประตูเข้าไปที อุ๊ย let's go let's go หัวร้อน หัวร้อนทั้งคู่ ไป go เปิดประตูที่ เยี่ยมมาก ไปแล้วไปแล้ว ไปหลบแล้ว ทำตัวเป็นคนปกติดีกว่า แต่ที่จริงฉันมีปืน ฉันจะฆ่าตำรวจ แล้วฉันจะเอาบัตรมาให้ได้ อ้าว ประตูปิด ไม่ ประตูปิด ใครก็ได้เปิดประตูให้ที เอ๊โดนขังอยู่ข้างนอก เอ๊ฉันอยากเข้าไป เปิดให้ฉันที เน็ตจะแย่มากเลยตอนนี้ โอ้โดน damage ชึบ เข้ามาแอบอยู่ในคุก โอกาสที่สามารถแหกคุกได้ก็คือ เข้าไปในห้องครัว ตอนนี้เราต้องฆ่าตำรวจเพื่อที่จะเอาบัตรมาให้ได้ก่อน โอ้ย โดนช็อต ไม่ โดนจับ โอ้ย ปืนหายหมดเลย ฉันโดนจับ โดนช็อตอีก โอ้ย เปิดประตูที่ นี่เวลาสำหรับนักโทษทุกคนแล้ว ได้เวลาว่าง อยากออกไปจากที่นี่ ต้องหาทางออกให้ได้แล้ว ค้อนมา ฮ่า มีค้อนแล้ว เดี๋ยว หาตำรวจก่อน โอ๊ย ใครต่อยฉัน เปิดประตูซะตำรวจ เปิดประตูซะ ฮ่าฮ่า ช็อตไม่โดนหรอก ข้อระดับมือโปร ข้อระดับมือโปร โอ้ย แหกคุกไม่ได้ ยิงไม่โดนหรอก โอ้ย ฉันไม่ได้ทำผิดซะเลย แต่ว่าตอนนี้อยากได้ปืนสุดๆเลย อุ๊ย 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 ไป ไป โดนช็อต แหกคุกไม่ได้เลยตรงนี้ ไม่ ฉันต้องการเข้าไป เปิดประตูซะ <coughs> เอาเฮ้ย ยิงโจรทำไมวะ เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้ว โดนช็อต เอ้ย คลิปนี้ยาวแน่นอน ไม่ ไม่โดนอย่างนั้น โอ้ย จับฉันไม่โดนหรอก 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 ฮ่าฮ่า จับฉันไม่โดนหรอก โอ้ยโอ้ย โดนยิง ตำรวจโดนยิง สร้างกลุ่มพันธมิตรโจร ที่จะต้อง ขึ้นไปบนนั้นให้ได้ โอ้ยโอ้ย ยิงฉันทำไมเนาะ รอตอนพักเที่ยง เราจะบุกเข้าไปข้างในกัน บุกเข้าไปในข้างในโรงอาหาร พวกเราก็จะได้แหกคุกออกไป อุ๊ย เมื่อกี้ประตูเปิด นายช่วยเราด้วย อยากออกไปเราอยากออกไป ไม่เจง <coughs> เราอยากออกไปจากคุกนี้ เปิดประตูซะ นายนายมาเปิดประตู นายกลับมานี่ มาเปิดประตูให้ฉันก่อน ฉันจะออกไป เหมือนนายคนนั้นเขาน่าจะตายไปแล้ว เย้ มีใครมีบัตรเปิดประตูไหม แล้วประตูตรงนี้ก็ปิดอีก พวกเราต้องร่วมมือกัน โอ้ย ตำหวดมา อุ๊ย ประตูเปิด อุ้ย เข้าไม่ทัน เข้าได้แล้ว Let's go Let's go ไป ไม่ไม่ โอ้ย ฮ่าฮ่าฉันโดนจับอีกแล้ว ถึงเวลาอาหารแล้วเหรอเนี่ย ฉันอยากออกไป เฮ้ยนายเปิดประตูตรงนี้ซะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนละกัน มื้อเริ่ม <coughs> มีนมบูด มี ผัก มีน้ำซุปเน่า มีช็อกโกแลต นายเปิดประตูตรงนั้นได้ไหมเนี่ย นาย เปิดประตูตรงนี้ ฉันจะเข้าไปในนี้ เอ้ย ใครก็ได้ไปเปิดประตูตรงนั้นที ฉันจะเข้าไป ตรงนี้ตรงห้องครัว เดี๋ยวพิมพ์บอก <laughs> พิมพ์บอกเลยละกัน ไม่มีใครอ่านเลย Open the door please. Open please. อยากเข้าไป ถ้าเข้าไปได้นี่ภารกิจนี้อาจจะจบเร็วขึ้น เพราะสามารถเข้าไปแล้วปีนออกไปข้างนอกได้ ฉันต้องการออกจากคุก คงต้องใช้วิธีบุกอีกแล้วสินะ ก็ฮ่าฮ่าโอ๊ย โดน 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 เอ้า เอ้า ผมทำอะไรผิดนี่ ฉันจะเข้าไปในห้องครัว เดี๋ยว ตำรวจ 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 ตำรวจมานี่ ตำรวจมานี่ Please come. Come Come มาเนี่ย อ้าว เปิดประตู จะไม่หยุดใช่ไหม จะเปิดประตูให้ฉันเองนะ แล้วแต่ โอ้ย ไม่ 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 อ๋อ โดนจับอยู่ในคุกเลย ได้อยู่ในคุกเลย ได้อยู่ในคุก yes ไปกินอาหารเช้า เปิดประตูที เปิดประตูที มันจะมีตำรวจมาเปิดประตูไหมเนี่ย เปิด เปิดซะโอ้ย เปิดประตู ฉันจะเข้าไปในนี้ ฉันอยากออกไป ไปเปิดประตูตรงนั้นที ทำตัวไงให้ดูน่าสงสารออกไปจากคุกนี้ได้ ทุกคนผมบอกไม่ได้ มีเป้าหมายเดียวคือผมจะเข้าไปในห้องครัว ช็อตไม่โดน ฮ่าฮ่า อุ้ย เมื่อกี้เจอโปรวิ่งเร็ว มา อย่าทำเพื่อนฉัน ไม่จริง อ้าย เพื่อนฉัน ฉันอยากเข้าไป ให้ฉันเข้าไปที ถ้าคลิปนี้แหกคุกไม่ได้ EP 2ต้องมาแล้วเนี่ย EP 2ต้องมาแล้วป่ะ อุ๊ย เฮ้ย จะช็อตฉันทำไม คอม มันเนี่ย เฮ้ย คอม please อ้าว เฮ้ย ตำรวจ มันเนี่ย เธอหนีทำไม EP 2ต้องมาแล้วมั้งอย่างนี้เนี่ย ฉันไม่อยากมี EP 2ฉันอยากออกไปจากคุก EP นี้ ไม่น่าได้ออกแล้ว เดี๋ยว มานี่ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก โอ๊ย ตายเลย EP 2แน่ๆเลยทรงนี้ ใช่ไหมคนดู EP 2แน่ๆแหละ EP 2แน่ๆแหละ EP 2ไม่เสร็จ EP 3แน่ๆ จะต้องออกไปจากคุก เพราะเราเข้าไปในนี้ไม่ได้จริงๆเหรอนี่ เดี๋ยวบอกคนนี้ก่อน พอ ฮัลโหลเมีย เนี่ย อ้าว ตำรวจตาย อุ้ย บัตรฉัน เอ้า บัตรฉัน ฉันอยากได้บัตร นายจะไปเปิดประตูตรงนั้นใช่ไหม ฉันไปด้วย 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 ความหวังของความหวังฉัน คือนาย เย้ ฉันจะได้ออกจากคุก ฉันไม่ต้องทำ EP 2แล้ว ฉันขอบคุณนายมาก ฉันจะไม่ได้ทำ EP 2แล้ว โอ้ my god ว้าว ทุกคนเหมือนตอนนี้พวกเรากำลังจะออกจากคุกได้แล้ว ไปกันออกจากคุกแห่งนี้ เจอบันไดแล้ว Let's go เย้ทุกคนภารกิจพวกเราตอนนี้สำเร็จแล้ว พวกเราสามารถออกจากคุกแห่งนั้นได้แล้ว ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ผมดีใจมากที่ทำภารกิจได้สำเร็จ พวกเราสามารถแหกคุกออกมาจากที่สุดโหดนั่น ขอปิดคลิปใต้ต้นไม้นี่เลยละกัน กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปละ